บทที่ 52 ความอิสระ และเมื่อพวกเรามีคุณสมบัติ 3 ประการคือ รู้จักคิด รู้จักตั้งคำถาม และรู้จักชื่นชมแล้ว มันจึงทำให้เกิดอีกสิ่งหนึ่งตามมาโดยปริยายนั้นคือ ความอิสระ ความอิสระหมายถึงความสามารถตัดสินใจทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ สัตว์ทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้หรือครับ ผมถาม ใช่ สัตว์ไม่ได้รับสิทธิพิเศษนี้ เขาจะยังมีรหัสของผู้สร้างคอยกำกับอยู่ เขาตอบแล้วทำไมสัตว์บางตัวถึงทำไม่ดีล่ะครับ เช่น ฆ่าสัตว์ตัวอื่นเพื่อเอามากินเป็นอาหารอะไรอย่างนี้ครับ ผมถาม การกระทำของสัตว์ไม่ได้กระทำผ่านจิตสำนึก สัตว์ทุกตัวดำเนินชีวิตด้วยสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณ ถ้าจะให้อธิบายคำว่าสัญชาตญาณ ก็น่าจะหมายความว่าเขาดำเนินชีวิตด้วยโปรแกรมสำเร็จรูป โปรแกรมนี้ถูกกำหนดให้ทำอะไร รู้สึกอย่างไร เมื่อมันเจอกับสถานการณ์ใดๆ มันก็จะทำตามที่ถูกกำหนดไว้เท่านั้น ไม่เคยเปลี่ยนแปลงสำหรับการกระทำบางอย่างที่เธออาจจะมองว่ามันไม่ดีในสายตาของเธอ ที่จริงมันเหมาะสมในกระบวนการที่ถูกโปรแกรมมาอยู่แล้ว การที่มันล่าสัตว์มากินเป็นอาหาร เพราะมันถูกโปรแกรมมาว่าสิ่งนี้คืออาหารของมัน และขณะที่ทำการล่าอยู่นั้น มันก็ทำด้วยจิตที่เป็นปกติ ซึ่งในทางพลังงานถือว่าไม่มีความผิดใดๆ ต่อกลไกของโลก เนื่องจากมันไม่ได้ปลดปล่อยคลื่นความถี่ด้านลบออกมา กระบวนการของสัญชาตญาณนี้เอง คือคำตอบว่าทำไมเขาถึงไม่มีการคิด ไม่มีการตั้งคำถาม และไม่มีการชื่นชม แล้วมนุษย์บนดาวโลกทึงร่าเป็นอิสระด้วยหรือเปล่าครับ ผมถาม อย่างที่บอกไปแล้วว่า ดาวโลกทึงร่ามีโครงข่ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่สูงกว่าดาวโลกไกอาถึง 4 เท่า ดังนั้นเงื่อนไขจึงไม่เหมือนกัน คนบนดาวโลกทึงร่าก็มีความอิสระเช่นเดียวกัน มีการคิด มีการตั้งคำถาม และการรู้จักชื่นชมเหมือนกัน แต่เนื่องจากคนบนดาวโลกทึงร่ามีความรู้มากกว่าจึงฉลาดกว่า เมื่อฉลาดกว่าก็สามารถล่วงรู้ผลกระทบต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำใดๆของเขาได้ครบถ้วนลึกซึ้งมากกว่า เช่น คนบนดาวโลกทึงร่าจะไม่ค่อยนิยมสร้างสิ่งประดิษฐ์เทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆในชีวิตเท่าใดนัก ยกเว้นเครื่องมือบางอย่างที่ช่วยเสริมแรงกายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น มีด จอบ เสียม ช้อน เป็นต้น ไม่ใช่ว่าพวกเขาคิดไม่ได้นะ แต่หากเขารู้ว่ามันจะสร้างปัญหาแม้เพียงเล็กน้อย เขาก็จะไม่ทำมัน เช่น การสร้างยานยนต์ การที่เราไม่สร้างยานยนต์ก็เพราะว่ามันมีบางส่วนทำลายทั้งตัวเราเอง และบางส่วนทำลายสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราด้วย ทำลายตัวเราเองอย่างไรครับ ผมถาม เมื่อเธอใช้ยานยนต์เพื่อให้เดินทางได้เร็วขึ้น เธอจึงสะสมความที่ไม่ต้องใช้แรงมากขึ้นมากขึ้น เธอก็จะอ่อนแอลง เหมือนที่เธอกำลังรู้สึกอยู่นี่ไงว่า เธอแข็งแรงน้อยกว่าพวกเรา แต่มันช่วยทำให้เรามีเวลามากขึ้น ทำงานได้มากขึ้น เช่น แทนที่จะใช้เวลาตั้งครึ่งวันเพื่อเดินทางไปทำงาน ก็เหลือแค่ครึ่งชั่วโมง ผมว่ามันน่าจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับ ผมแสดงความเห็น การใช้ชีวิตที่เชื่องช้าจะทำให้อายุของเรายิ่งยืนยาว แต่การใช้ชีวิตที่เร่งรีบจะยิ่งทำให้อายุเรานั้นสั้นลง ปัจจัยในการดำเนินชีวิตที่ดาวโลกทึงร่านี้ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ เราไม่จำเป็นต้องรีบเดินทางไปไหน เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้ทันเวลา เพราะไม่มีใครต้องการให้มันรวดเร็ว ความเป็นอิสระของเธอจึงทำให้พวกเธอเป็นอย่างทุกวันนี้ ซึ่งสาเหตุที่แท้จริงเกิดขึ้นมาจากพื้นฐานความคิดเรื่องความกลัวนั่นเอง พวกเธอกลัวที่จะเสียเปรียบ พวกเธอกลัวที่จะได้น้อย พวกเธอกลัวที่จะไม่ทันการ เป็นต้น เธอจึงทำในสิ่งที่ก่อปัญหาสืบต่อกันมา ที่นี่ทุกคนสามารถทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา ไม่มีสถานการณ์ใดมาบีบคั้นให้ต้องทำ พวกเขาจึงทำด้วยความสมัครใจ แค่พวกเธอเปลี่ยนวิธีการเกี่ยวกับความอิสระของเธอ รูปแบบทางกายภาพของเธอก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยในทันที เอากินผลไม้เถอะ คลายเอิญพูดพร้อมกับยื่นผลไม้มาให้หนึ่งผล ขอบคุณมากครับ ผมรับมา จริงของคุณครับ ที่พวกผมกินผลไม้เป็นแค่อาหารเสริม เพราะผมคงกินมันได้แค่ผลเดียว มื้อหน้าคงต้องลองเปลี่ยนวิธีการกินดูบ้างครับ ผมตอบ ในชีวิตประจำวันเธอจึงใช้พลังชีวิตหมดไปอย่างรวดเร็ว เธอจะเหนื่อยง่ายและอ่อนเพลียมาก หลังจากที่ได้ใช้กำลัง ซึ่งผิดกับคนที่นี่ที่แม้ว่าบางครั้งต้องออกแรงมากๆ เขาก็จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพักฟื้นใดๆเลย เอาล่ะ วันนี้เธอจะได้เห็นเมืองของพวกเราเสียที ฉันจะเข้าไปในเมืองกับพวกเธอด้วย ฉันมีมีด8-9 เล่ม จะต้องเอาไปส่งที่ตลาดพอดีชัยโย คุณตาจะเข้าไปด้วยกันเหรอคะ โคฮารุร้องตะโกน วันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ ผมพูด งั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวออกเดินทางกันเลย จะได้ไปถึงเร็วหน่อย คลายเอิญพูดคล้ายกับสั่งการ วันนี้เป็นวันที่ผมไม่หลงเหลือความวิตกกังวลใดๆเลย เพราะที่ผ่านมาผมได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย มากกว่าตลอดช่วงชีวิต 30 กว่าปีของผมเสียอีก เมื่อพิจารณาดูดีๆแล้ว ความรู้ที่ผมอุตส่าห์เสียเวลาร่ำเรียนมาทั้งหมดนั้น มันกลับเป็นความรู้ที่ทำได้แค่ช่วยให้ผมมีอาชีพทำมาหากินได้เท่านั้น ไม่ได้เป็นความรู้ที่ทำให้ชีวิตผมมีความสุขได้อย่างแท้จริงเลย ซึ่งที่จริงชีวิตของผมหรืออาจจะเกือบทุกคนบนโลกก็ต้องการแค่ความสุข แต่การจะได้มาซึ่งความสุขนั้นอาจจะไม่เหมือนกัน มีการตั้งเป้าหมายที่ไม่เหมือนกัน เช่น บางคนอาจจะคิดว่ามีบ้าน มีรถ มีฐานะมั่นคงถึงจะมีความสุข บางคนอาจจะบอกว่าได้มีอาชีพนั้นอาชีพนี้แล้วจึงจะมีความสุข แต่จนแล้วจนรอดทุกคนก็ยังอยู่ในช่วงของการวิ่งไล่ตามความสุขที่ตนปรารถนาอยู่เท่านั้น ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีใครค้นพบจุดที่เรียกว่าความสุขที่แท้จริงนี้เลยสักคน แต่วันนี้ผมได้ประจักษ์แล้วว่าสถานที่นี้มีพื้นฐานชีวิตความเป็นอยู่ทางกายภาพที่เป็นสุข ทุกคนไม่ต้องดิ้นรนแสวงหาสิ่งใด ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้เจอทุกคนบนโลกใบนี้ แต่ก็ทำให้ผมเชื่อมั่นว่ามันเป็นเช่นนั้น ทำไมมันถึงดูเรียบง่าย ทำไมมันถึงดูไม่ซับซ้อนอะไรเลย ผมว่านี่แหละคือชีวิตที่ผมพยายามแสวงหามาตลอด ชีวิตที่วันหนึ่งไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องมีหลักประกันใดๆทั้งสิ้น